สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้เรามาให้สามรัฐนะคะ อันนี้สามรัฐค่ะเยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะตัวนี้ สามรัฐค่ะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียตามนี้เลยเด่นมากมายก็อยู่ที่เก้าเจ็ดนะคะ นะเด่นรองหกแปดนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีสองเจ็ด สองแปด ห้าเจ็ด เจ็ดสี่ตัวนี้คือรอง กันไว้สักสองคู่ค่ะเจ็ดหนึ่งกับหกสี่นะคะตัวนี้ สายลากบนก็จัดไปที่เก้าเจ็ดกับหกเจ็ดกันกับหัวหนีนะคะ ฟันเจ็ดรองเก้านะคะ นะนี่ยังมายังไม่หลุดนะคะตัวนี้เมื่อวานก็มาห้าสี่มาตัวกันนะคะเมื่อวานนะคะ มาตัวกันนะคะเจาะไม่เจาะเด่นเม็ดเดียวไม่มาวันนี้แหละนะคะเก้าเจ็ดกับหกแปดนี่แหละนะคะ ลากไปเลยนะคะแตกบนนะคะเมื่อวานถ้าลาก ห้าสี่ก็แตกบนนะคะเมื่อวานแต่ไม่ใช่ตัวเม็ดเดียวนะคะก็เลยไม่ได้กันนะคะ ใครอยากได้ภาพนิ่งหรือว่ายังไงไม่อยากดูคลิปก็ ติดต่อ line กลุ่มได้นะคะทักมาด้วยนะคะ นะแอดมาก็ต้องทักมาด้วยนะคะไม่ทักมาเราดึงเข้าไม่ได้นะคะ นะเราไม่รู้ว่าคนสนใจอะไรนะคะเข้ามาสนใจอะไรบ้าง ต้องทักมานะคะเข้ากลุ่ม นะเลขน้องแมวก็อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ก็จะมีค่าอาหารน้องแมวนะคะที่ต้องให้นะคะ ช่วยน้องแมวนะคะเราก็จะไปช่วยลูกๆของเราอีกต่อไปนะคะ กำลังรอทำหมันอีกสามตัวนะคะ นะ นะไปเจอแมวมาคลอดลูกมาอีกเจ็ดตัวนะคะตัวนี้ นะ ลูกเจ็ดนะคะคนรอทำหมันอีกสามตัวแล้วทำหมันก่อนนะคะ ก็จัดการเอาอาหารน้องหมาน้องแมวไปให้เรียบร้อยนะคะ นะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านค่ะบ๊ายบาย